ครับโดยที่ผมจะแกล้งน้องโดยการถีบตกลงบ่อนะครับบ่อนี้เลยนะครับ ก็คือบ่อเนี่ยจะมีปลานะครับ ผมจะแกล้งโดยการทำเป็นให้อาหารปลาครับ แล้วก็เดินไปตรงริมบ่อนะครับ แล้วพอให้อาหารปลาเสร็จเนี่ยผมจะถีบน้องตกไปตรงกลางบ่อนะครับ
คำเตือน
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กๆน้องๆที่ดูอยู่ และอายุต่ำกว่า2 เดือน โปรดสอบถามญาติพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกๆคนในบ้านก่อนที่จะมารับชม สร้างมาเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น
กดซับให้กูด้วย
ดีนะคร
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
ับวัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะครับใครจะเดินทางไหนผมไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ผมเดินตามเส้นทางของชีวิตผมนะครับ ยุคนี้ยุคไหนนะครับฝากไว้คิดนะครับอะไรนะ
ลุงโตครับ อยู่ลุงโต
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
สวัสดีนะครับ
คนวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแกล้งนะครับ โดยที่ผมจะแกล้งน้องโดยการถีบตกลงบ่อนะครับบ่อนี้เลยนะครับ ก็คือบ่อเนี่ยจะมีปลานะครับ ผมจะแกล้งโดยการทำเป็นให้อาหารปลาครับ แล้วก็เดินไปตรงริมบ่อนะครับ แล้วพอให้อาหารปลาเสร็จเนี่ยผมจะถีบน้องตกไปตรงกลางบ่อนะครับ ไม่ต้องตรงกลางหรอกก็ริมบ่อนี่แหละพอแล้วว่ามันมีกระชังอยู่นะครับ กระชังนี้ปลาดุกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อาหารปลาดุกนะครับ เดี๋ยวผมจะตักประมาณแก้วหนึ่งพอ นี่
สามแก้วเลยสามแก้วเลย
สามแก้วสามแก้ว
มันมีสามกระชังเอ้ยสี่กระชังสี่แก้ว
อ่ะ
<coughs>
เต็มกระป๋องพอดี อาหารปลาดุก
เอาแก้วมาด้วยเดี๋ยวตักมันต้องตักสาดอยู่แล้ว
เออว่ะ ไป
เดี๋ยวไปชวนพวกมันดิ
เฮ้ย ให้อาหารปลาดีกว่า
ป้าป้าป้า
ไปไหนมันเป็นอะไร
เดี๋ยว เออลืม
ไปดิปะไป
ป้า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 
ชมตอนต่อไปครับ ที่ทางเดินโคตรหวาดเสียว
ไม่หวานเสียวเท่าไหร่เพราะหนูเดินมาจาก แต่ขาสั่นเอาหน่อย อย่ายม
ไม่ประโยชน์
มึงหาม
มึงจะพากูล่วงอ่ะ
รีบ ให้กระชังไหนก่อน
แล้วแต่
เดินไม่ทางนู้นก่อนเนี่ย แล้วค่อยวนมานี้
แค่ด้วยดิคน
เออเดินได้นะ
อันนี้ไว้ให้ก่อน
มาดิมา
รีบแป๊บนึงไอ้ลิน
ไปยัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยจม อย่าพึ่งนี่ เหี้ยขาจม
ผมอยู่แล้ว เอายัง
เอาเลย ให้อีกดิ ต่อไปก็สับเช่นลิฟต์ตกน้ำ เรียบร้อยอ่ะกูบอกเลย
งานหยาบมาแล้ว
พอแล้วพอแล้วแปลนอื่นบ้าง โหลูกขาที่ลิบเละเลยอ่ะ
เออประมาณเดี๋ยวต้องลง
อันนี้มันดีลิน รอกูด้วย
เละจัด
เดี๋ยวพึ่งดิรอกันดิ
หารหมดหารหมด
เอาดิ
ไปทางนู้น
ให้ไปเลยเดี๋ยวเขาไปตักใหม่ ใครก็ได้ขึ้นไปตักอาหารให้หน่อย
ตักให้ ไปครับวัยรุ่นหลบดิเฮ้ย
มันอยู่สภาพขายลิน
เละก่อน
ที่เลนแม่งดูดเมื่อกี้
เละก่อนเพื่อนเลยลีน่ะบอกเลยเละมันเละก่อนเพื่อน
บายบาย
แต่แม่งกินอย่างเร็วอะดิ
หมู ฮะหมดแล้ว
กินเร็วจัดอะดูดิหมดแล้ว
กินแป๊บเดียวหมดแล้วเนี่ย
กูว่า
500 ตัว ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะอะ เยอะเยอะนะ
เยอะของมึงเท่ากับครึ่งกระป๋องหรือเปล่าไม่เยอะของมึง
ก็กูอยู่ใกล้ๆปากซอยก็กลัวใช่ไหม
มันบอกไม่ต้องเยอะ
ไอ้ลินเนี่ย ไปทางนู้น
อะไร
ก็ตาย
ไปทางนู้นเลย
เออ
หลบดิ
เดินทางนี้ดิ
อ่ะ
โอ้โหมันเดินมาไม่ได้
เอาอันนี้มาก่อนอันนี้มาก่อนเดี๋ยวถือไว้ให้
เดินมาไม่ได้เนี่ย
ทางนู้นเลยเดินรอด้วย
จะพักแท้
พักตรงนี้ เดี๋ยวเพิ่งรอก่อน
ปลาดุกทั้งนั้นเลย
นี่ร้องไห้ในนี้มีตาป่ะ
นะ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า
ลงไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยอะไรวะแม่ง กิน
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วมึงขึ้นได้แล้ว
ของ
เล่นแล้วเนี่ย
ของพี่ลิน
ไอ้ลิมมันดึงไอ้บิ๊กลงไปเมื่อกี้ ไอ้บิ๊กกำลังขึ้นเลยมาดึงเสื้อลงไปไม่ตอนแรกลิมอยู่ตรงไม้
เดินตรงไหน
ไม่ตอนแรกลิมอยู่ตรงไม้ใช่ไหม
เดินตรงไหนดูดิ เดินไหนดูดิ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดูดิ
ไม่เดี๋ยวอธิบายกันตอนแรกลิมอยู่ตรงไม้แล้วไอ้บิ๊กกำลังจะขึ้นตรงเนี้ยแล้วลิมมันมาพอดีพอดีไงมันก็เลยดึงเสื้อลงไปเลย แช่
เอาไปถ่ายมันดิ
ฮะ
ถ่ายมัน เดินไปถามมันทำท่า
รู้สึกไงครับ
เย็นมากมาก
มันได้เล่นน้ำไงมันก็เย็นแล้ว เนี่ย
เอ๊ะโดดท้องกูเย็นเหมือนกันเอ๊ะโดดท้องกูด้วย
เมื่อกี้มันจะขึ้นทำไมอยู่ดีล่วงไปอ่ะ
นี่ไง โดดทั้งหมด อย่าเพิ่ง ไปหนึ่งสอง
<laughs> โดนหลอก เอาว่ะ คือบ่อเนี่ยจะตื้นมันไม่ลึกมากเด็กเล่นได้ใช่ไหม คือแถวเนี้ยมันจะไม่ลึกคนดู
ไอ้เลน
มันจะไม่ลึกตรงเนี้ย
หน้าเท่า
น่ะไอ้ตรงแผ่นกระเบื้องนั้นอ่ะข้างในสุดอ่ะนั่นแหละ มึงเปิดก่อนเดี๋ยวกูลงตามแค่นั้น
มาดิมาหนูช่วย
กูไม่เชื่อใจมึงหรอก
นี่คนดูเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมเนี่ยเปิดก่อน
ตั้งแต่ทำงานแล้วควายบอกจะโดดคลอง
ไม่ อ่ะกูก็ลงไหมล่ะมึงเปิดก่อนกูก็ลงปะล่ะ
ไม่
มาดิบังไปดิเดี๋ยวตามจริง
ก็มึงเปียกแล้วมึงตามแน่แล้ว
เออ
เออตามแน่จริงไปดิ
กูก็ตามเหมือนกัน
ไปก่อนดิไปดิ
เปิดเลยกูตามจริง
ไปนะ
เดี๋ยวก็ไม่ตาม
มึงไปก่อนเดี๋ยวกูตามจริงกูไม่ได้โกหก
ไม่กูบอกว่าไอ้นี้ป่ะกูบอกให้เปิดก่อน
ฮะ
มึงเปิดก่อน
มึงรีบมาเปิดก่อน
กูตามจริง
เอออ่ะกูตาม
โอ้ยโทษครับไปแล้วนะ
กูตาม
หัวเปียกเลย
มึงไปก่อนดิ
มึงเปิดก่อนดิเดี๋ยวกูตาม
ลงเลย
กูตามจริง
บังไปดิ
มึงลงไปเดี๋ยวกูโดดด้วยเอา มานี่พี่แบบมึงไปก่อน
In their tongue,
เอา
จะไปไม่ไปอ่ะไปพร้อมกันเลยปะล่ะ
ไป
เอาเดี๋ยวมึงลงมาเลย
ตัดกันนะ ร้านโยน
เมื่อไหร่มึงจะลงมาเนี่ย เมื่อวานแล้วบอกจะลง
กูลงพร้อมก่อน มึงต่อไง
เฮ้ยกูถ่ายคลิป
โอ้โห
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
รีบเอาเลนพอกตัวดิ
เดี๋ยวดิ
ไอ้ยิดว่าเป็น
เหลือ มึงเลยราม
กูว่าไอรีนอ่ะเพลินจัดเลย รอเวลานี้มานาน
ฟังเลือดไหลอ่ะ
ลึกว่าเรียนตรงนั้นลึกอะ
อะไร
ไม่รู้แต่ยืนให้ดูก็ได้
อะไรอ่ะ
วางเลือดไหล
จะดึงกูลงไปทำไมกูไม่ลงอ๋อ
วางดูลึกไหม
เอ้ากูได้แผล
ดูโดดตามเลย
แค่นั้นแหละ
เออแค่นั้นแหละไม่เห็นยาก
มึงต่ออะ
เฮ้ยกูไม่ได้โดนกูถ่ายคลิป
น่ะ
ไปเลยแม่
กูว่าแล้ว
ลานลงแค่รอบเดียวเองเหรอ
เออโหบังลงแค่รอบเดียวโดดพร้อมกันโดดพร้อมกัน
เออมาดิ
นี่โดดพร้อมกันนะยืนใกล้ๆกันเออลง
ตักเลนอ่ะเอาเล
โอ้กับพี่เดียวหนึ่ง
นอ่ะพอกหัว
สองครับ
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าหูน้ำเข้าหู พอ
ดีง่าย
พอเหอะ
เอาดิ
เดี๋ยวผมสี่คนจะโดดพร้อมกันเลยนะครับตรงนี้เลย เฮ้ยหรือว่าตรงนู้นตรงนู้นไม่เห็น
นู่นดีกว่านู่นดีกว่าเห็นชัดป่ะ
เออไม่เห็นชัดกว่าปะ
ไป
โดดพร้อมกันสี่คนเลย
อย่าแกล้งกูนะ เอายัง เอายัง ไปยัง ไป
จบ
อะไรอ่ะ
ปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย ปิดคลิปเลยลิฟ
ไปพร้อมกู ไอ้ที่โดดก่อนเพราะคิดว่า
พร้อมกันมาพร้อมกันจริง หนึ่งสองสาม
มา
ต่างคนต่างรู้เหลี่ยม
มาดูโดดด้วย
ต่างคนต่างรู้เหลี่ยมกันอ่ะ
โอเค
อุ้ยบ้านนี้มีด้วย
พอลิ้น เล็บกระโดดไกลๆเลยมึงอ่ะ
เฮ้ยปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
เฮ้ยหลบดิ
ปลาช่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลยปลาช่อน
ไม่เอาหลบไปเฮ้ยหลบ
ไป
ไกลๆนะ
เออ
หนึ่ง สองสาม
พอ ปิดเลย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับก็ เล่นน้ำในบ่อสนุกกันไปนะครับถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่อง SF Channel เลยครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ